นำท่านผู้ฟังไปพบกับท่านสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์พาณิชย์บอกข่าวครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อุ่นขึ้นไหมครับเช้านี้ที่บ้าน
เช้านี้อุ่นขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับแต่เมื่อครู่ฟังรายการทีวีเห็นว่าอากาศเย็นแผ่ลงมาอีกแล้วนะครับก็วันสองวันก็อาจจะอากาศหนาวอีกนะครับ
อ่า ครับ เป็นโอกาสที่เราจะได้ สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นเพื่อไปชดเชยในช่วงหน้าร้อน
ครับผมครับก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่บนพื้นที่สูงนะครับน่าจะหนาวกว่าทางด้านล่างนะครับ
ครับ เรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรพืชผักบ้านเราเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับผมครับก่อนอื่นก็แจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่าช่วงนี้เท่าที่ติดตามสถานการณ์ข่าวเนี่ย ฝุ่นควันนะครับหรือว่า PM 2.5 เนี่ยหลายๆจังหวัดมีค่าค่อนข้างสูงนะครับรวมทั้งเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งของสาเหตุ PM 2.5 ก็คือการเรื่องเผาพื้นที่การเกษตรนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การเก็บเกี่ยวอ้อยเข้าโรงงานนะครับก็ยังไงก็พี่น้องเกษตรกรก็อย่าเผาแล้วกันนะครับช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมให้ดี สำหรับในส่วนของราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับ ในส่วนของข้าวนาปีนะครับก็ออกสู่ตลาดหมดแล้วนะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นที่1หรือฤดูฝนออกสู่ตลาดหมดแล้วช่วงนี้ก็เป็นการเพาะปลูกรุ่น2หรือข้าวโพดแล้งนะครับก็โตประมาณเลยเอวมาแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับช่วงนี้ก็มีการขุดออกมาจำหน่ายกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หัวมันคละนะครับก็ราคา 1.50 บาทถึง 1.60 บาทต่อกิโลกรัม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ก็อยู่ที่บาท90 สตางค์ถึง 2.10 บาท ต่อกิโลนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหน้าหนาวผลผลิตผักออกเยอะก็ราคาก็ลดต่ำลงค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของผักชี40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ พริกฮอตแดง40 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียว35 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว 12-15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กะหล่ำ8 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอก10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลุย8 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ 7-8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็แตงกวา18 บาทต่อกิโลกรัม สำหรับในส่วนของราคาสุกรนะครับก็มีมาตรการดูแลไว้ก็ยังยืนราคาต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะครับ หมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง78บาทต่อกิโลกรัม หมูชำแหละเนื้อแดง130ถึง150บาทต่อกิโลกรัม3ชั้น170ถึง180บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน160ถึง170บาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่นะครับเบอร์0ก็5บาทถึง5บาท10สตางค์ต่อฟอง เบอร์1 4บาท70ถึง4บาท80สตางค์ต่อฟองเบอร์2 4บาท50ถึง4บาท60สตางค์ต่อฟอง แล้วก็เบอร์3 4บาท30ถึง4บาท40สตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับเช้านี้ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ